สวัสดีครับทุกๆคน วิดีโอนี้วันนี้ผมจะมาแบ่งปันถึงธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณให้พวกเราได้ฟังนะครับ คุณลงทุนฝ่ายเนื้อหนัง เพราะคุณปรารถนาผลตอบแทนฝ่ายเนื้อหนัง และถ้าคุณอยากจะได้รับผลตอบแทนฝ่ายจิตวิญญาณ คุณต้องลงทุนให้ถูกที่นะครับ เจ้าของธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และคุณจำเป็นต้องฝากจิตวิญญาณของคุณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราบนไม้กางเขนนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบอกพระบิดาว่าพระบิดาเจ้าข้า ฝากจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วย ชีวิตของเราต้องมอบไว้กับพระเจ้า แต่จิตวิญญาณของเราให้เราฝากไว้กับพระองค์ ทุกๆธนาคารมีดอกเบี้ยไม่เท่ากัน มีข้อแม้ไม่เหมือนกัน มีผลตอบแทนต่างกัน วันนี้จิตวิญญาณของคุณล่ะครับ คุณฝากไว้ในธนาคารที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกรีบเลยวันนี้นะครับ ในขณะที่คุณฟังผมแบ่งปันตรงนี้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณหิวโหย คุณยากจน ผอมแห้งแรงน้อย พูดอะไรแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ยิน อธิษฐานอะไรแล้วพระเจ้าก็ไม่ตอบ สันนิษฐานตรงนี้ได้เลยว่า จิตวิญญาณของคุณนั้นคุณฝากไว้ผิดธนาคาร รีบนำกลับมาฝากไว้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าคุณลงทุนผิดที่คุณจะเสียใจไปตลอดนิรันดร์กาล ผมจึงขอเชิญชวนให้คุณเอาจิตวิญญาณของคุณกลับมาฝากไว้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เดินอยู่ในทางของพระองค์ ลงทุนในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อนั้นจิตวิญญาณของคุณถึงจะก่อเกิดดอกเบี้ยให้กับคุณ คุณไปถอนมาพระองค์จะเพิ่มให้คุณสองเท่าเมื่อคุณรู้จะลงทุนในอาณาจักรของพระองค์ในแผ่นดินของพระองค์ ในธนาคารของพระองค์ ชายสามคนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงพูดเป็นคำอุปมาที่พวกเขาได้รับเงินตะลัน สองคนรู้จักเอาไปลงทุนอย่างถูกที่ อีกคนหนึ่งเอาไปฝังดิน นี่แหละครับธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้ากลับมาหรือพระเยซูคริสต์เจ้ามองเห็นในชีวิตของเราในขณะนี้ ถ้าเรารู้จักลงทุนฝ่ายจิตวิญญาณของเราในคริสตจักรในผู้รับใช้ในบรรดาพี่น้องในพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้นพระองค์จะทรงปูนบำเหน็จให้กับเราและเพิ่มเติมให้กับเราอีกหนึ่งเท่าตัว แต่ถ้าวันนี้คุณเอาไปลงทุนฝ่ายเนื้อหนัง คุณเอาไปลงทุนผิดที่ พระเยซูคริสต์เจ้ากลับมา พระเยซูคริสต์เจ้าจะยึดไปจากชีวิตของคุณ หลายคนโดนยึดไปแล้ว และมาร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าไม่รักเขา ทำไมเขาอธิษฐานแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ตอบเขา หรือทำไมพระองค์อยู่ที่ไหนพระองค์ไม่ทรงรักเขาแล้วหรือ เหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะวันนี้คุณเอาไปดองไว้หรือลงทุนผิดที่ หรือเอาไปฝากผิดธนาคาร ผมจึงอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณ เราอยู่ในยุคสุดท้าย เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่าง กำลังพินาศ เราอยู่ในยุคที่การคดโกงมีมากที่สุด เราอยู่ในยุคที่การทรยศหักหลัง มีมากที่สุด การใส่ร้ายป้ายสีมีเยอะที่สุด และแน่นอนจิตวิญญาณของเราเราต้องฝากให้ถูกที่นะครับ ตู้เซฟของเรา ที่เราจะเอาจิตวิญญาณของเราไปฝากนั้นต้องอยู่ในธนาคารที่มีเจ้าของคือพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นถึงจะปลอดภัย ทั้งในโลกนี้ จนถึงบนสวรรค์ คุณเลือกได้ พระเจ้าไม่เคยบังคับพวกเรา พระเจ้ามอบอิสระให้กับพวกเรา แต่แน่นอน พระองค์ก็มีข้อแม้ในนั้น ถ้าเราอยากจะมี พระพร อย่างครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราก็มาต้องมาเดินอยู่ในทางของพระองค์ มอบชีวิตและฝากชีวิตวิญญาณของเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และนี่แหละคือธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณ มันจะก่อเกิดรายได้ให้กับคุณ คุณไปฝากไปถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ธนาคารนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีทุกอย่างที่คุณปรารถนา แต่ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนฝ่ายจิตวิญญาณของคุณในธนาคารแห่งจิตวิญญาณเลย คุณก็ไม่มีอะไรไปถอนนะครับ เพราะคุณไม่ได้ลงทุนและไปฝากเอาไว้ เหมือนกับธนาคารที่เราไปฝากเงินทุกวันทุกวันนี้แหละครับ คุณจะเลือกธนาคารที่มีข้อตกลง มีดอกเบี้ยมีทุกสิ่งที่คุณปรารถนา และมีสิ่งที่คุณไว้วางใจในธนาคารนั้น จิตวิญญาณของเราก็ต้องการ จิตใจของเราก็ต้องการแบบนั้นเช่นเดียวกัน และธนาคารที่พวกเราสมควรเอาจิตวิญญาณของเราไปฝากไว้เพื่อก่อให้เกิดรายได้ ก่อให้เกิดดอกเบี้ยเลี้ยงดูพวกเราไปตลอดนิรันดร์กาล คือธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณที่มีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเจ้าของเท่านั้น ไม่มีเป็นอื่น ธนาคารอื่นถ้าคุณเอาจิตวิญญาณของคุณไปฝากจะมีแต่ความพินาศย่อยยับ และจะสร้างความชิบหายให้กับชีวิตของคุณ คุณจะตกนรกทั้งเป็นทั้งในยุคนี้และยุคหน้า วันนี้ผมจึงอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณ ทรัพย์สมบัติที่คุณมีชีวิตที่คุณมีจิตใจที่คุณมีจิตวิญญาณที่คุณมี จงลงทุนให้ถูกที่ ฝากให้ถูกที่ เอเมนนะครับ เมื่อนั้นคุณร้องขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าของธนาคาร ผู้เป็นเจ้าของชีวิตและจิตวิญญาณของคุณ เมื่อนั้นพระองค์จะทรงปูนบำเหน็จให้กับคุณ พระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้กับคุณอีกหนึ่งเท่าซึ่งนั่นคือดอกเบี้ยที่พระองค์จะมอบให้กับคุณ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่เคยโกงใคร เพราะพระองค์มีทุกอย่างอยู่แล้วและพระองค์ไม่คิดจะเอาเปรียบใคร โดยเฉพาะลูกๆของพระองค์อย่างเช่นพวกเรา เราทุกคนปรารถนา ชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ สุขภาพที่ดีความสุขสันติสุขหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้ ถ้าจะมีสมบูรณ์แบบก็มีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นและธนาคารนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณพร้อมจะฝากชีวิตและจิตวิญญาณของคุณไว้ในธนาคารแห่งจิตวิญญาณไหมล่ะครับ มันจะส่งผลกระทบในชีวิตของคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจวบจนนิรันดร์กาล คุ้มค่าสำหรับการลงทุน และอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้เมื่อสักครู่ จิตวิญญาณของคุณ จะก่อเกิดผลในชีวิตของคุณ คุณต้องรู้จักลงทุน ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า แบ่งปันข่าวประเสริฐออกไป ทำพันธกิจของพระเยซูคริสต์เจ้ากับคริสตจักรที่คุณได้อยู่ ร่วมแรงร่วมใจ ลงทุนในอาณาจักรนี้ และมันจึงจะก่อเกิดรายได้ในชีวิตของคุณ อย่ามัวแต่ไปจับผิดนะครับ พวกเราชาวคริสเตียนเกิดมาเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน เมื่อเห็นข้อบกพร่องจงตักเตือนด้วยความสัตย์ซื่อเที่ยงตรง ว่ากันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่าไปรักกันลับๆพระเยซูคริสต์เจ้าบอก เอเมน เพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับคุณ ลงทุนในธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณ และเมื่อนั้น คุณจะมีกินมีใช้ไปตลอดชาตินี้ จนถึงชาติหน้าคือบนสวรรค์ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงจัดเตรียมห้อง วี ไอ พี ให้กับคุณแล้ว และห้อง วี ไอ พี ของคุณจะเลิศหรูขนาดไหนอยู่ในขณะนี้ที่คุณได้ลงทุน ลงทุนในอาณาจักรของพระองค์ จึงอยากจะมาเชิญชวนคุณ แบ่งปันเรื่องนี้ให้กับคุณ จิตวิญญาณของคุณ ต้องก่อเกิดผลดีในชีวิตของคุณเท่านั้นนะครับ และธนาคารฝ่ายจิตวิญญาณที่ผมกำลังมาแบ่งปันให้กับคุณนี้ มีแต่ธนาคารนี้ธนาคารเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณพบกับความผาสุกและสันติสุขอย่างแท้จริง ในธนาคารนี้ มีความรักความสุขสันติสุขชื่อเสียงเกียรติยศ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณร้องขอและปรารถนาอยู่ในนั้น จงลงทุน และ เอากุญแจที่พระเยซูคริสต์เจ้า เปิดตู้เซฟของคุณ ไปหยิบสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาได้เลยนะครับ จงมั่นใจ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักคุณ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสร้างทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ทรัพยากรทุกอย่างในโลกใบนี้เพื่อมอบให้กับสิ่งที่พระองค์ทรงรักที่สุด นั่นก็คือตัวคุณและตัวผม ที่เป็นลูกของพระองค์ อย่ารอช้า อย่าชะล่าใจ อย่ามัวแต่กังวลกังวลและลังเล จงตัดสินใจด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว สัตย์ซื่อเที่ยงตรง และเมื่อนั้นคุณจะได้รับสิ่งที่คุณร้องขอ จงฝากจิตวิญญาณของคุณไว้ให้ถูกที่ และเมื่อนั้นจิตวิญญาณของคุณจะก่อเกิดดอกเบี้ยให้กับคุณ ได้ใช้ไปตลอด นิรันดร์กัน พระเยซูคริสต์เจ้ารักคุณผมเองก็รักคุณ จึงอยากจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับคุณ ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายขอจิตวิญญาณของคุณจงพบกับความสุขและสันติสุขขอชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศจงเป็นของคุณ ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน